ก่อนที่นักเรียนจะเข้าเรียนนะครับอ่าอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมด เพื่อจะได้แจ้งเตือนให้นักเรียนเข้าสู่การเรียนวิชาศิลปะกับครูกุ๊กอาร์ตแมนนะครับ ขอบคุณมากครับเด็กๆ สวัสดีครับนักเรียน กลับมาพบกับครูกุ๊กอาร์ตแมนนะครับ ในวิชาศิลปะทัศนศิลป์ ในระดับชั้นป .สี่ นะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราไม่ได้ทำการเรียนการสอนนะครับ เนื่องจากเป็นวันหยุดนะครับ ชดเชย วันพ่อแห่งชาตินะครับอ่าเราก็กลับมาพบกัน ในวันจันทร์นี้นะครับ อ่าเราก็จะมาเรียนวิชาศิลปะสนุกๆนะครับ วันนี้ครูกุ๊กก็ นำเรื่องของการพิมพ์ภาพนะครับ มาสอนนักเรียน นะครับ วันนี้เราก็จะเรียนกันในเรื่อง การพิมพ์ภาพด้วยเชือกนะครับ โอ้นักเรียนคงจะสงสัยว่าเชือก พิมพ์ภาพได้หรือครับคุณครู พิมพ์ได้นะครับเดี๋ยวเรา ไม่รู้จะพิมพ์กันอย่างไรนะครับ นี่มีตัวอย่างให้นักเรียนชมก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นผลงานการพิมพ์ด้วยเชือกนะครับ เป็นไงบ้างครับสวยงามไหมครับ เดี๋ยวครูก็จะสอนนักเรียน ทำ นะครับการพิมพ์ภาพด้วยเชือกนะครับ เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไรการพิมพ์จะยากหรือง่ายแค่ไหน เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานของ เพื่อนๆของเรานะครับฝีมือของ ชั้นป สี่จุดหนึ่ง นะครับผู้หญิงของเราที่มาเรียนออนไซต์นะครับมาเรียนที่โรงเรียนนะครับนี่ก็คือภาพผลงานของเพื่อนๆเรานะครับเป็นไงบ้าง สวยกว่าตัวอย่างที่ครูกุ๊กให้ชมไหมครับ ทุกคนก็ทำได้นะครับก็เป็น งานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งทำง่ายๆนะครับ ไปชมผู้ชายกันบ้างนะครับเป็นไงบ้างครับ มาด้วยกันหกคนนะครับ ก็สวยๆงามๆนะแบบนี้ ทำง่ายครับ เดี๋ยว นักเรียนที่เรียนออนไซต์นะครับ ก็จะได้พิมพ์ภาพจากนิ้วนะครับมาในสัปดาห์หน้าแต่ว่าที่เรียนออนไลน์เราจะพิมพ์ด้วยเชือกกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาเตรียมแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์แรกเราก็จะใช้เชือกนะครับ เชือกที่นักเรียนใช้ก็จะเป็นเชือกในรูปแบบ แบบนี้นะครับก็เป็นเชือกสำหรับมัดของมัดข้อสอบ หรือมัดสิ่งต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ สีขาวๆหรือไม่นักเรียนก็จะใช้ไหมพรมก็ได้นะครับก็ซื้อมาแค่หนึ่งม้วนเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเชือกสำหรับเอาไว้เป็น แม่พิมพ์ของเรานะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับ ใช้ในการพิมพ์ภาพด้วยเชือกนะครับ อย่างแรกก็คือสร้างสีสันนะครับ ก็คือสีโปสเตอร์นะครับก็อันนี้ก็คงจะมีกันอยู่แล้วนะครับก็ใช้สีโปสเตอร์เหมือนเดิมนะครับแดงเหลืองน้ำเงินขาวดำนะครับแล้วก็สีเขียว นี่ก็เป็นสีที่ มี สำเร็จอยู่แล้วนะครับนักเรียนก็หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับก็จะเป็น อุปกรณ์สำหรับใส่สีนะครับ ก็เป็นจานสี จานสีก็นักเรียนก็มีอยู่แล้วก็ใช้ แบบไหนก็ได้นะครับเล็กหรือใหญ่เตรียมให้พร้อมนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อุปกรณ์สำหรับระบายสี เราก็จะใช้พู่กันนะ พู่กันก็เป็นพู่กันกลมนะครับเอาเบอร์ ที่ใหญ่อันนึงนะครับแล้วก็เบอร์เล็กสักหนึ่งอันเอาไว้ตกแต่งนะครับเบอร์ใหญ่ก็เอาไว้สำหรับทาเชือกนะครับ อุปกรณ์ต่อไป ก็จะเป็นอุปกรณ์รองรับผลงานนะครับก็จะเป็นกระดาษสมุดวาดเขียนนะครับเราใช้ หนึ่งแผ่นนะ หรือนักเรียนจะใช้กระดาษร้อยปอนด์ก็ได้นะครับหรือใครสมุดหมดแล้วก็ไปซื้อ ร้านเครื่องเขียนนะครับ อาจจะต้องฉีกออกมานะครับหนึ่งแผ่นนะครับฉีกให้เรียบร้อย แล้วก็ตีกรอบนะครับเขียนชื่อเขียน หัวข้อของใบงานชิ้นนี้ด้วยนะครับ เมื่อเราเตรียมวัสดุอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาพิมพ์ภาพนะครับในหัวข้อของงานในการพิมพ์ในวันนี้ก็คือ ดึงเชือกสร้างสีสันนะครับ เทคนิคก็คือสีโปสเตอร์และเชือกนะครับ อ่าก็นักเรียนทำลงในสมุดวาดเขียนนะครับวันนี้เราจะใช้แนวตั้งนะครับนักเรียน นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับออนไลน์ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอสาธิตนะครับการพิมพ์ภาพ ด้วยเชือกนะครับทุกคน เตรียมวัสดุอุปกรณ์ กันพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราก็ ไปสู่นะครับ การพิมพ์ภาพด้วยเชือกกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูจินอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมสร้างสรรค์งานศิลปะค่ะ วันนี้ครูจินก็มีงานศิลปะมาฝากเด็กๆอีกแล้วนะคะ ในหัวข้อพิมพ์ภาพสีน้ำด้วยเชือกค่ะ อยากทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าทำยังไง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปฟังอุปกรณ์ครูจินมีจุดประสงค์ด้วยค่ะ จุดประสงค์ของวันนี้นะคะ เพื่อให้เด็กๆเกิดทักษะค่ะ ในความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการทำผลงานให้ออกมาอย่างสวยงามค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์แรก เชือกค่ะ เชือกที่บ้านเด็กๆมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดด้ายนะคะ หรือว่าเชือกไหมพรมนะคะ ได้ทุกอย่างเลยค่ะ สอง สีน้ำค่ะ ใช้ได้ทุกสีเลยนะคะ สาม พู่กันค่ะ แล้วก็จานใส่สีนะคะ สุดท้ายกระดาษค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูขั้นตอนในการทำเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆหยิบกระดาษขึ้นมาค่ะ แล้วพับครึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่สองให้เด็กๆนะคะ หยิบเชือกค่ะ ที่เด็กๆต้องการนะคะ ที่จะมาทำงานศิลปะนะคะ แล้วก็หยิบสีนะคะ อ่า คุณจินชอบสีแดง จากนั้นนะคะ หยิบพู่กันมาค่ะ แต้มสีนะคะ แล้วก็ทาไปที่เชือกค่ะ สีแรกคุณจินใช้สีแดงนะคะ ทาได้อิสระเลยค่ะ ชอบตรงไหนแต้มไปเลยค่ะ ต่อไปคุณจินใช้สีเหลืองค่ะ สีต่อไปคุณจินใช้สีน้ำเงินค่ะ อ่าเป็นยังไงคะ ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ วางเชือกลงไปที่กระดาษค่ะ แล้วก็อยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อาจจะเลอะนิดนึง ครูจินจะทำเป็นตัวเลข ตัว เอส นะคะ ตัวเลขสองก็ได้ ตัวอะไรก็ได้เด็กๆเลือกเอาเลยค่ะ เด็กๆชอบแบบไหนนะคะ อ่าจากนั้นเด็กๆก็ปล่อยหางเชือกมาอย่างนี้นะคะ เมื่อเด็กๆวางเชือกเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนะคะ พับกระดาษลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามือน้อยๆของเด็กๆนะคะ ทับลงไปค่ะ เราจะดึงเชือกแล้วนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ได้เชือกออกมาแล้ว ทีนี้เราจะมาดูผลงานค่ะ พร้อมหรือยังคะ เรามาเปิดเลยนะคะ ว้าว ได้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆจ๋า ของครูจินได้เป็นรูปดอกไม้ค่ะ เด็กๆอาจจะใช้สีเดียวก็ได้นะคะครูจินใช้สามสีค่ะ ทีนี้มาดูผลงานอื่นของครูจินนะคะ ที่ครูจินทำแล้ว อ่าแบบนี้ค่ะ อ่าอีกแบบหนึ่งอันนี้จาก ได้นะคะ ที่เอาไว้เย็บผ้าค่ะ อันนี้จะเป็นเชือกนะคะ เชือกที่เราใช้ในบ้านของเราแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เมื่อเด็กๆเห็นผลงานของครูจินแล้วครูจินก็อยากเห็นผลงานของเด็กๆเช่นกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ไปพิมพ์ภาพด้วยสีน้ำด้วยเชือกนะคะ แล้วส่งเข้ามาในอัลบั้มนะคะ สำหรับวันนี้ครูจินขออนุญาตไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการพิมพ์ภาพด้วยเชือกนะครับอ่าคงจะไม่ยากเกินไปนะครับนักเรียนก็ดูจากคลิปสาธิตแล้วก็ทำตามขั้นตอนนะครับ นักเรียนก็จะได้ภาพสวยๆนะครับ และนักเรียนก็สามารถตกแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะครับ ในวิชาศิลปะทัศนศิลป์กับการพิมพ์ภาพด้วยเชือกนะครับสำหรับนักเรียนเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับ การเรียนในเรื่อง การพิมพ์ภาพด้วยนิ้วมือนะครับ การพิมพ์ภาพด้วยนิ้วมือเฮ้ยมือเราพิมพ์ภาพได้ด้วยหรือ อ่า ก็คอยติดตามด้วยนะครับใน คลิปหน้านะครับ สำหรับการเรียนในวิชาศิลปะในเรื่องของการพิมพ์ภาพครับ และกลับมาพบกันใหม่นะครับกับการเรียนวิชาศิลปะทัศนศิลป์ในเรื่องของการพิมพ์ภาพด้วยนิ้วมือนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับเด็กๆสวัสดีครับ
But that's alright. Hush.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผม